การเทรดนะครับที่ผมเทรดนะครับเป็นเทรดระยะสั้นแบบ 5 นาทีนะครับนะมีเขียวกับแดงนะครับมี 2 ฝั่งนะครับนะแล้วเรานะครับสามารถเลือกฝั่งไหนก็ได้นะครับนะตามเทคนิคของเราที่เราเทรดนะครับ ใครที่ไม่เคยเทรดนะครับไม่มีความรู้นะครับเริ่มจากศูนย์นะครับก็สามารถเรียนได้นะครับหลักสูตรง่ายๆครับคนที่เรียนกับผมนะครับก็มาจากศูนย์ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นการบ้านให้ดูนะครับว่าการบ้านแต่ละคนเป็นไงนะครับว่าคนที่เรียนกับผมนะเป็นยังไงกันบ้าง และรวมไปถึงนะครับสามารถใช้มือถือเทรดได้ iPad ก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้คอมก็ดีได้หมดเลยนะครับขอแค่คุณมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับนะแล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาก่อนลงทุนด้วยนะครับนะ ไว้เจอกันรุ่นที่ 20 นะครับนี่ อ่ะขึ้นให้ดูการบ้านโจะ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 
อันนี้เป็นรีวิวนะครับผมสำหรับนักเรียนนะครับ ใครที่ลงทะเบียนเนี่ยก็จะได้คลิปนะครับวิดีโอนะครับก่อน1รอบนะครับแล้วรอสอนสดอีก1รอบนะครับนะ ผมเชื่อนะครับนะว่าถ้าทุกคนนะครับฝึกฝนนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับนะอนาคตนะสามารถสร้างรายได้เพิ่มนะครับจากการเทรดได้แน่นอนนะครับนะ ลองดูการบ้านนะครับนะบอกได้เลยว่าเดือดเดือดทุกวันนะครับนะ ผมนะครับดีใจนะครับที่ทุกคนนะฝึกฝนและทำได้กันนะครับนะก็อยากให้ทุกคนนะ ปังๆขึ้นนะครับแล้วก็กำไรแบบนี้ทุกวันนะครับขอบคุณมากครับ Bankr Trader 2023 ครับ